นี่วีแบบให้เกียรตินะคะ เราไม่คุกคามนะห้ามคุกคามศิลปินนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania วันนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะมาทำเนียจะไม่เขิน อี พี สิบสาม ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนี่ยมาอยู่ตรงสระว่ายน้ำและต้อนรับความสดใสของการทำคลิปนี้นะคะทุกคนซึ่ง อี พี เนี้ยค่ะทุกคนเนี่ยจะมาทำคลิป reaction ที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเนี่ยจะมาทำคลิป reaction จังทันนะคะ ทุกคนตอนแรกอ่ะเนี่ยว่าจะทำคลิปเรือทุกคลิปของบังทันแต่ว่ามันเยอะไปอะทุกคนพอเนี่ยเห็นคอมเมนต์ทุกคนว่าแบบมีคลิปอะไรบ้างคือเยอะเกินไปวันนี้ก็เลยนะคะมาเปลี่ยนหัวข้อเป็นดูคลิปที่เซ็กซี่ที่สุดของบังทันค่ะทุกคน อี พี นี้เราจะเลิกกำเดาไหลไปด้วยกันนะคะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะคะ ทุกคนอยากบอกก่อนว่าเนี่ยจะไม่ reaction คลิปที่เป็นคลิปที่คุกคามทางด้านศิลปินนะคะทุกคน reaction โดยให้เกียรติศิลปินอยู่แล้วก็ไม่คุกคามศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นพวกคลิปที่ซูมเป้าก้นหรือว่าซูมมากๆจนมันดูคุกคามเนี่ยเนี่ยจะไม่เอามา reaction นะคะเนี่ยจะ reaction แค่พวกที่แบบว่ากามแบบเซ็กซี่นิดนึงหรือว่าการเต้นที่เซ็กซี่แต่ว่าไม่ซูมจนเกินไปจนเป็นการคุกคามศิลปินนะคะ ก็เรามาเริ่ม อี พี สิบสามค่ะทุกคนคัดคลิปมาทั้งหมด สิบห้า คลิปนะคะ บอกเลยว่าจะพยายามหวีดแบบไม่ดูคุกคามนะคะ เราจะหวีดในฐานะแฟนคลับนะคะ ทุกคนไม่หวีดในฐานะคนคุกคามนะคะ เราต้องหวีดแบบพอดีนะคะ แล้วก็ให้เกียรติศิลปินของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันค่ะ พอเริ่มคลิปปุ๊บฝนสาดปั๊บนะคะ ทุกคนสงสัยว่า อี พี นี้จะร้อนแรงเกินไปฝนเลยตกไม่เป็นไรนะคะ เราจะถ่ายคลิปกลางสายฝนนะคะทุกคนก็อันดับแรกเลยคือเนี่ยจะบอกว่าสระว่ายน้ำนี่คือไม่มีคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยไม่ใส่แมสนะคะ ทุกคนเป็นสระว่ายน้ำที่เขาไม่ให้ใช้นะคะ แต่ว่าเนี่ยสามารถมานั่งถ่ายได้แต่ไม่ให้ลงสระก็เลยไม่มีคนนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่แมสเดี๋ยวชี้แจงไว้ก่อนนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มคลิปที่หนึ่งเลยค่ะทุกคนยาดมพร้อมแล้วเปิดไฟยาดมเลยตื่นเต้นคลิปแรกพร้อมเริ่ม คลิปแรกก็ โอเคทำใจไว้ พี่จองกุกหล่อมากเต้นสวยมากและซิกแพคสวยมากค่ะ นี่มีแบบให้เกียรตินะคะ เราไม่คุกคามนะห้ามคุกคามศิลปินนะ โอเค ไปค่ะทุกคนคลิปที่สองเริ่ม อือหือ อือหือ มือสั่น <laughs> นี่มือสั่น อือหือ หล่อมากจองกุกหล่อมาก แต่เมื่อวานโอเคทุกคนห้ามคุกคามศิลปินห้ามคุกคามศิลปินโอเคไปค่ะทุกคนคลิปที่สามเริ่ม อืม แต่ละคนแบบ แต่เมื่อวานมากเอออยากจะบอกว่าคือไม่กล้ากรีดดังเว้ยเพราะข้างหลังก็เป็นแบบว่าอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะกรีดในใจทุกคนวันนี้จะไม่กรีดดังเรามาสู่คลิปที่สี่ค่ะทุกคนเริ่ม ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปนี้ผิดคลิป ดีๆไปอีกวงหนึ่งขอโทษค่ะตอนนี้เราอยู่กับบังทันนะคะไปค่ะคลิปที่สี่เริ่ม กล้ามหน้าท้องสวยมาก โห ห้ามคุกคามศิลปิน ห้ามห้ามห้าม สุดท้ายเซอร์ไพรส์มากเบามากอันนี้คือสบายแต่แค่พูดกึกกึกอักนิดนึงนะคะต้องขอโทษจริงๆโอเคคลิปที่ห้าเริ่ม อือหือ อือหือ เอาจริงปะความเซ็กซี่เนี่ยต้องให้พี่จีมินจริงๆคือแบบ เซ็กซี่มากทุกคนเซ็กซี่แบบไม่ต้องดีดยังไงแล้ว ไปค่ะทุกคนคลิปที่หกเริ่ม ค่ะ เมนเขาเอง เอ้ยเซ็กซี่มาก คือจะบอกว่าพี่แทอะไม่ต้องเปิดเสื้อก็ได้แค่แบบเอาคลิปพี่แทแทปกติมาแล้วก็ใส่เพลง slow มาทุกคนพี่แทก็เซ็กซี่นะคะทุกคนเพราะว่าพี่แทเซ็กซี่มากในสายตาเดียเซ็กซี่ที่สุดแล้วมาเริ่มคลิปที่เจ็ดนะคะทุกคน ความเซ็กซี่ของวงก็ต้องคนนี้จริงๆค่ะ <gasps> ฝนตกหนักมากเฮ้ยฝนตกจริงจังนะเนี่ยขอย้ายเข้าห้องได้ไหมฝนตก ไม่ไหว <laughs> ทำอะไร ตอนนี้นะคะเนี่ยก็ได้ย้ายมาข้างในอาคารแล้วนะคะคือเนี่ยสามารถตากฝนได้นะแต่เนี่ยกลัวกล้องอะพังก็เลยย้ายเข้ามาข้างในนะคะเรามาต่อคลิปที่แปดค่ะ เก็บอาการหน่อยเนี่ยเกินไปมาก อืม ความเซ็กซี่ต้องให้พี่จีมินจริงๆแค่เต้นก็เซ็กซี่แล้วไม่ต้องเปิดเสื้อก็เซ็กซี่แล้วแต่พอเปิดเสื้อปุ๊บโอ้โห damage แบบ เราต้องหวีดแบบพอดีนะคะห้ามคุกคามศิลปินนะ โอเคต่อไปเรามาถึงคลิปที่เก้าแล้วนะคะทุกคน อีแด มีหวีดแบบให้เกียรตินะคะเราไม่คุกคามนะห้ามคุกคามศิลปินนะคลิปนี้ดีมากตอนนี้คือกรี๊ดในใจแบบ ดีมากค่ะคือ ถ้าเกิดเนี่ยกรี๊ดดังเนี่ยเนี่ยว่าทุกคนในตึกต้องออกมาดูคือเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นฝั่งตรงข้ามของเนี่ยเนี่ยเอาให้ดู นี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนถ้าเนี่ยกรี๊ดดังทุกคนเขาออกมาดูที่ที่ระเบียงอะเนี่ยรู้ละ คราวนี้เนี่ยจะไม่หาทำละเนี่ยจะไม่ reaction นอกบ้านละพอกรี๊ดไม่ละมันอึดอัดมากทุกคน <gasps> จะตายคลิปต่อไปคลิปที่สิบ รอยยิ้มของคุณช่างสดใส รอยยิ้มน่ารักมากบ้าบอ เสียงอะไรอะเสียงอะไรตอนนี้เราแหงทุกอย่างอย่าหาทำอีกนะคะทุกคนอย่า reaction นอกสถานที่นะคะไม่ใช่เรื่องเลยนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนคลิปที่สิบเอ็ดเริ่ม จีมิน ห้ามคุกคามศิลปินนี่มีแบบให้เกียรตินะคะเราไม่คุกคามนะห้ามคุกคามศิลปินนะอย่าเราต้อง reaction แบบให้เกียรติเขาเซ็กซี่มากค่ะ very good ชอบมากชอบคลิปเมื่อกี้มากดีมากขอบคุณนะคะที่ตัดต่อคลิปให้คือมันดีมากๆจริงๆตอนนี้อยากเปลี่ยน main อะทุกคนไม่เป็น main แทนแล้วได้ปะเป็น main พี่จิมินแทนได้ปะคือแบบพี่จิมินเซ็กซี่มากพี่จิมินดีมาก ชอบมากคลิปที่ สิบสองไปค่ะ เซ็กซี่น้ำจุน daddy มาก daddy อาร์ เอ็ม ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบถ้าให้พูดถึงความ daddy ก็คือต้องคนนี้เลยนะคะ ชอบมากโอเคต่อไปคลิปที่สิบสาม หืม หืม ไม่ไหว พี่จิมินเนี่ยแค่เสียงร้องก็เซ็กซี่แล้วแล้วบวกกับคลิปก่อนหน้านี้ที่แบบเสียงร้องเต้นเปิดเสื้อคือแบบ ตุกคิดอะทุกคนตุกคิดอะทุกคนไปคลิปที่สิบสี่ Oh my god เป็นผู้ชายที่ โดนเสยผมแล้วเซ็กซี่ที่สุดในโลก อ๋อดีมากคลิปเมื่อกี้ดีมากอ๋อเปลี่ยนเมนแป๊บแท้ขอน้องเสยแท้แป๊บนึงนะแท้เซ็กซี่มากในสายตาเดียเซ็กซี่ที่สุดแล้ว จีมินมาแรงมาก อี พี นี้ไปค่ะทุกคนคลิปที่สุดท้ายแล้ว ไมเกรนจะขึ้นหัวแทน่ารักมากบอกแล้วพี่แทอ่ะไม่ต้องเปิดเสื้อก็ได้แค่ยิ้มก็โลกจะละลายแล้วทุกคนอ๋อ เซ็กซี่มากตอนนี้คือเมาเมาความน่ารักของมังทันเมาความเซ็กซี่ของมันคือเมามากคลิปนี้คือดีมากแต่ว่าเสียดายเนี่ยไม่น่าทำคลิปนอกสถานที่ทุกคนมันทำให้เนี่ยกรี๊ดไม่ได้แล้วเนี่ยแบบไมเกรนจะขึ้นอ่ะกรี๊ดในใจจนแบบมันกรี๊ดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วไมเกรนจะขึ้นหัวคือมันปวดหัวมากอันนี้เนี่ยพูดจริงไม่ได้พูดเล่นคือแบบจะไม่ reaction นอกสถานที่อีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือฝนตกหนักมากเนี่ยหันให้ดูฝนตกหนักมากเย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสนุกอะคลิปนี้คือแบบเหมือนได้หาอะไรทำใหม่ๆนะคะทุกคนจะบอกว่าได้เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะอยากให้เนียทำแบบวงน้องๆบ้างอย่างเช่นแบบ Treasure ENHYPEN เนียไม่เคยรู้จักวงนี้แล้วไม่เคยดูเลยแต่ก็แอบเสพคลิปไปดูนิดหน่อยแล้วก็แอบฟังเพลงไปนิดนึงหลังจากที่ทุกคนป้ายยาเนี่ยมานะคะถ้ามีโอกาสก็จะทำนะคะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเนียคิดก่อนว่า อี พี หน้าจะทำอะไรดี เนียรู้ละถ้า อี พี เนี้ยใครคอมเมนต์เป็น top comment นะคะเนียจะทำ reaction ของ ship นั้นใน อี พี ถัดไปนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดอยากให้เรือตัวเองโดนเนีย reaction ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนสำหรับ อี พี ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนชอบกดไลค์นะคะใช่กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะถ้าอยากให้เรือตัวเองเป็น reaction ของเนียในคลิปต่อไปมาดันให้เรือตัวเองอยู่ top comment กันเถอะนะคะทุกคนใคร top comment ที่หนึ่งเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะไปละ bye
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move.